ไงทุกคน ฉันชื่อว่าลูซี่ค่ะ ฉันอยากเล่าเรื่องให้ฟัง แต่ไม่ใช่เรื่องของฉันนะคะ เป็นเรื่องของคุณย่า อย่าเพิ่งทำหน้าบูดสิคะ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับคุณย่าคุณยายนั้นไม่สนุกแล้วก็คุณคิดผิดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เหลือเชื่อสุดๆไปเลยละค่ะ เดี๋ยวคุณก็รู้ และระหว่างนี้กดติดตามช่องด้วยนะคะ ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่เมืองใหญ่ริมทะเล พ่อแม่ของฉันเป็นคนหัวเก่าแล้วก็ไม่ชอบวิถีชีวิตชิลๆ พวกท่านเลี้ยงฉันแบบนั้นแหละ ฉันเรียน high school ปีสุดท้ายและฉันกำลังเข้าวิทยาลัยดีๆ บางครั้งพ่อก็เล่าว่าคุณย่า แม่ของท่านกำลังจะมาเยี่ยมเรา ท่านอาศัยในเมืองเล็กๆ และชอบมาเยี่ยมเรา2-3 ครั้งต่อปี คุณนายบราวน์เป็นคุณย่าปกติทั่วไป ท่านสอนฉันอบขนมพาย ถักเวสเตอร์ให้ และท่านก็ชอบบ่นอะไรที่ทันสมัยในทีวี แล้วก็ท่านมาหาเราอีกครั้ง เมื่อฉันเปิดประตูฉันก็จำท่านไม่ได้เลย ผู้หญิงแต่งตัวเปรี้ยวตรงหน้าฉัน ลูซี่โตขึ้นเยอะเลย ท่านร้องอย่างดีใจ ฉันไม่อยากเชื่อตาตัวเอง พ่อแม่ฉันเองก็อ้าปากค้างหวออย่างตกใจ เพราะว่าผมสีสดใสของคุณย่า ต่างหูคู่ใหญ่แล้วก็แจ็คเก็ต แต่คุณนายบราวน์ไม่สังเกตว่าเราแปลกใจกันขนาดไหน นี่คุณย่าของฉันจริงเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนกินมื้อเย็น คุณย่าเล่าให้ฟังอย่างร่าเริงว่าไปเรียนโยคะ แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกมา ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับย่าฉัน และทำไมถึงเปลี่ยนขนาดนี้ ฉันคิดว่าท่านทำไปแค่งั้นๆ แต่ทำไมล่ะ หลังมื้อค่ำพ่อกับฉันอยู่ในห้องอ่านหนังสือ แล้วก็ถามอะไรกันเป็นการส่วนตัว มันแปลกหน่อยๆนะ ก่อนฉันจะนอนคุณพ่อก็มาบอกฉัน ลูซี่พ่ออยากให้ลูกดูแลย่าหน่อย ท่านดูงงๆ แต่ก็ไม่บอกอะไรเพิ่มเติม ฉันยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สัญญาว่าจะคอยดูแลท่าน วันถัดมา เมื่อฉันกลับจากโรงเรียนก็เจอคุณย่าที่กำลังเดินเล่น ท่านบอกว่าอยากไปถ่ายรูปวิดีโอลง TikTok หน่อย อะไรนะ คุณย่ามี TikTok ด้วยเหรอ ฉันรู้ว่าพ่อฉันฝากให้ดูแลคุณย่าก็เลยบอกท่านว่าฉันจะไปด้วย เราพากันไปที่ร้านเสื้อผ้าสุดจี๊ด คุณย่าของฉันลองสวมชุดจากคอลเลกชันใหม่ และฉันก็มองคุณย่าโดยไม่เชื่อว่าเมื่อปีก่อนท่านยังถักสเวตเตอร์ให้ฉัน แล้วก็หยีภาพลักษณ์ของไมลี่ไซรัส หลังช้อปปิ้งเสร็จเราก็ไปนั่งที่คาเฟ่เก๋ๆพร้อมกับกินมัฟฟินช็อกโกแลต ฉันเริ่มพยายามคุยความลับของคุณย่า แต่ท่านตอบคำถามฉันอย่างกำกวมสุดๆเลย จนฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันคิดว่าคุณบราวน์ต้องเสียสติแน่ๆ แต่พ่อฉันโทรมาฉันก็เลยหลบไปรับสาย ย่าเป็นไงบ้าง พ่อถาม ท่านโอเคค่ะ เราเดินเล่นด้วยกัน หนูคอยดูอยู่ ฉันตอบกลับ แต่ทันทีที่วางสายฉันก็เห็นว่าคุณย่าหายไปแล้ว ฉันวิ่งตามหาท่าน วิ่งวุ่นไปทั่วเลย แต่ก็หาคุณนายบราวน์ไม่เจอเลย แล้วฉันก็เห็นกลุ่มคนมุงอะไรอยู่ที่ลานสเก็ตใกล้ๆ ทำไมไม่รู้แต่ฉันรู้สึกว่าต้องไปที่นั่น และฉันก็คิดไม่ผิดเลย แต่เรื่องน่าแปลกก็คือ คุณยายสุดเปรี้ยวของฉันกำลังหัดเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นั่นเอง ฉันรู้เลยว่าย่าของตัวเองต้องเป็นบ้าแน่ๆแต่ฉันจะทำไงได้ล่ะ เรียกรถพยาบาลเหรอ สักพักหนึ่งคุณนายบราวน์ก็ล้มเสียหลักจากสเก็ตบอร์ด และฉันก็วิ่งไปพยุงขึ้นมา คุณยายคะ โอเคไหม ฉันถามอย่างผวา ทุกอย่างโอเคมากจ้ะลูซี่ ย่าสนุกมากเลย คุณย่าตอบ มามะ เราต้องไปที่อื่นกัน เห็นเด็กๆเล่นกันแล้วก็มีแรง แล้วท่านก็พาฉันเดินไปตามทาง แต่จะไปไหนกันเนี่ย ฉันอยากจะพาคุณย่ากลับบ้านอย่างเร็วๆ เท่าที่จะทำได้แล้ว เดินไปเรื่อยๆ ท้องฟ้าก็เริ่มมืด ในที่สุดเราก็ไปถึงไนท์คลับวัยรุ่น น่าจะตรงนั้นแหละ หลานพร้อมหรือยังล่ะ คุณนายบราวน์พูดอย่างร่าเริง ท่านจับมือฉันและพาเข้าไปข้างใน ฉันไม่เคยไปไนท์คลับเพราะคิดว่ามันต้องเสียเวลาเปล่าแน่ ฉันเลยนั่งลงที่โซฟาตรงหลืบมุมและมองคุณย่าของตัวเอง ที่กำลังสุดเหวี่ยงกับสายเที่ยวขาแดนซ์ ดูเหมือนว่าท่านจะคุ้นชินกับที่นี่มากๆเลย ส่วนฉันดูผิดที่ผิดทางสุดๆ ความเปลี่ยนแปลงสุดขั้วของคุณยายยังเป็นปริศนาอยู่ แต่ฉันก็ไม่ตกใจอะไรแล้ว สักพักหนึ่งฉันก็ค่อยสบายใจและเริ่มรู้สึกชอบที่นี่ขึ้นมา ฉันไม่เคยไปปาร์ตี้มาก่อน เพราะว่าฉันต้องอ่านหนังสือเรียนตลอด และฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่าฉันยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย กำหนดส่งก็คือเมื่อลืนนี้แล้ว โอเค ได้เวลากลับแล้ว ฉันเดินไปหาคุณยายและบอกว่าเราต้องกลับกันแล้ว ฉันยังทำการบ้านไม่เสร็จและป่านนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นห่วงแล้ว คุณย่าทำหน้าไม่ปลื้มขึ้นมา และบอกกับเพื่อนใหม่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีก หลังจากพาหลานสาวกลับไปส่งที่บ้านแล้ว โอ้โห ย่าฉันทำตัวเหมือนสาวเที่ยวตัวแม่เลย ระหว่างทางคุณนายบราวน์ก็ปิดสัญญาณการขโมยของรถคันหนึ่ง เปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปนั่ง ฉันไม่คิดเลยว่าคุณย่าจะมีรถมาด้วย ฉันเลยถามเรื่องนี้ ท่านเลยบอกว่าเพื่อนที่อยู่ในบาร์ให้ยืมมาขับ ขึ้นมาสิลูก คุณนายบราวน์พูดอย่างร่าเริง ฉันนั่งข้างๆท่านและเราก็กลับบ้านกัน นี่มันต่างจากคุณย่าที่ฉันเคยรู้จักแบบคนละคนเลย ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบคุณย่าโฉมใหม่นะ แต่ตอนนี้ท่านเหมือนสาวเปรี้ยวมากกว่าคุณย่าแล้ว ระหว่างทางกลับพ่อฉันก็โทรมาถามว่าเราโอเคไหม ฉันบอกท่านว่าทุกอย่างโอเคและกำลังกลับบ้านกัน แต่ทันทีที่ฉันวางสายฉันก็ได้ยินเสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้น คุณนายบราวน์มองผ่านกระจกหลังและบอกให้ฉันนั่งดีๆ โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณย่าเหยียบคันเร่งมิดและขับหนีจากรถตำรวจอย่างรวดเร็ว ทำไมพวกเขาไล่ตามเราล่ะ ทำไม ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย และคุณย่าก็บอกว่าเธอขโมยกุญแจรถมาจากผู้ชายที่อยู่ในคลับมานั่นเอง อะไรเนี่ย ไม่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  ฉันช็อกมาก คุณย่าที่รักขโมยกุญแจรถชาวบ้านมา และตอนนี้เรากำลังหนีตำรวจอยู่ ไม่ ท่านไม่ได้บ้า แต่ท่านต้องผิดปกติอะไรตรงไหนแน่ พวกเราขับรถไปรอบเมือง และคุณนายบราวน์ก็ดูสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย แต่สุดท้ายเราก็โดนไล่ทัน และก็โดนบังคับให้หยุดรถ โดนจับซะแล้วสิ เราโดนจับกุมในฐานะคนร้าย ฉันกลัวมากๆ จะทำไงเนี่ย ฉันจะอธิบายได้คุณย่าตัวเองให้ตำรวจฟังได้ยังไง ฉันบอกว่าฉันอยากโทรหาพ่อแม่ ทันใดนั้นคุณนายบราวน์ก็ร้องครางและเอามือกุมอก คุณนายเป็นอะไรครับ ตำรวจดูกลัวๆ หน้าของคุณยายแดงขึ้นมาและท่านก็ล้มลงไปกับพื้น ฉันรับท่านไว้ทัน ช่วยด้วยค่ะ ท่านไม่สบายเราต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ตำรวจอุ้มคุณนายบราวน์ขึ้นมาและพาไปขึ้นรถ ฉันตามคุณย่าไปและบอกว่าท่านจะไม่เป็นไร แต่ว่าท่านแทบไม่ได้ยินและก็ไม่ตอบสนองอะไรเลย เมื่อถึงโรงพยาบาล ท่านก็โดนหามขึ้นเตียงและพาเข้าวอร์ดในทันที ตำรวจยืนรอที่หน้าประตูและบอกกับฉันว่าฉันยังเข้าเยี่ยมคุณย่าไม่ได้ ในที่สุดฉันก็อ้อนจนหมอยอมให้ฉันเข้าไปเยี่ยมท่านได้อยู่ครู่หนึ่ง ฉันเข้าห้องและเห็นคุณนายบราวน์นอนอยู่บนเตียง ท่านดูไม่สบาย แต่ทันทีที่หมอออกไปท่านก็ลืมตาและพูดเสียงใส แม้เราต้มพวกนั้นได้สนิทเลยนะ ฉันไม่อยากเชื่อคุณย่าตัวเองเลย นี่ท่านแกล้งป่วยจะได้ไม่โดนจับงั้นเหรอ ไม่ใช่คุณย่าแล้ววัยรุ่นสุดเฟี้ยวชัดๆเลยเนี่ย เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะจับเราได้นะ คุณนายบราวน์พูดพร้อมกับเก็บของ เมื่อเราออกมาจากทางหนีไฟ ท่านก็โทรบอกให้ใครสักคนมารับเราที่โรงพยาบาล นี่ท่านคุยกับใครเนี่ย แต่เมื่อเราไปถึงลานจอดรถ ฉันก็เห็นว่ารถพร้อมกับผู้ชายไนท์คลับ และฉันเข้าใจทันที นี่เพื่อนใหม่ย่าเอง และเขาก็ให้เราขึ้นรถและก็พาไปเที่ยวต่อ ปาร์ตี้ที่เราไปนั้นจัดอยู่ในคฤหาสน์หรูหลังโตเลย มีผู้ชายหน้าตาหล่อเหลามากมาย แล้วก็มีดารารวมอยู่ด้วยล่ะ คุณยายรีบวิ่งไปที่ลานฟลอร์เต้น ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ฉันเลิกตกใจแล้วตอนนี้แล้วรู้ตัวว่าวันนี้คงไม่ได้ทำการบ้านแน่ และจะให้ทิ้งคุณนายบราวน์ไปไหนก็ไม่ได้ด้วย ฉันเองก็เริ่มรู้สึกชอบความมันสุดเหวี่ยงนี้แล้วด้วย ฉันเลยตัดสินใจทำตัวชิลๆแล้วก็สนุกไปกับปาร์ตี้พร้อมกับคุณย่า พวกเราเต้นกันทั้งคืน และเมื่อเช้าเมื่อทุกคนแยกย้ายกัน เราก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ชายหาดแห่งหนึ่ง มันสวยมาก คุณย่ามองดวงอาทิตย์ขึ้นจากทะเลอยู่นานมาก และท่านก็พูดว่า ย่ามีอะไรจะบอก ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้ท่านไปตรวจร่างกายและคุณหมอบอกว่าเจอเนื้องอกที่ตับอ่อนของท่าน ท่านรู้ตัวว่าท่านเหลือเวลาอีกไม่นานต้องจากไป ดังนั้นชีวิตที่เหลืออยู่ ท่านก็เลยตัดสินใจสนุกสุดเหวี่ยงกับชีวิตแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เมื่อฉันรู้เรื่องก็เลยเข้าใจทันที ฉันโผกอดคุณย่า ท่านไม่ได้บ้าหรอก กลับกันเลย ท่านเนี่ยเจ๋งที่สุดในโลกเลย เรานั่งที่ชายหาดกันต่ออีกนิดหน่อยก่อนจะกลับบ้านด้วยกัน พ่อแม่เราแตกตื่นรอเราอยู่ที่ห้องนั่งเล่น พวกท่านเริ่มต่อว่าพฤติกรรมแย่ๆของเรา และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันเลย ที่ฉันเห็นต่างจากท่าน แม้ว่าพ่อจะรู้ความลับของคุณนายบราวน์ท่านกลับไม่เข้าใจย่าเลย ฉันเลยยืดอกก้าวออกมาและบอกว่าพ่อแม่ทำตัวหัวโบราณกันไปแล้ว และย่ากับฉันก็แค่ไปสนุกกันเท่านั้นเอง ท่านกลับในวันต่อมา และฉันก็เศร้ามากเพราะรู้ว่าคงไม่ได้เจอย่าอีกแล้ว แต่ฉันรู้ว่าท่านจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แน่ๆ ท่านสอนฉันให้สนุกกับชีวิตด้วย ฉันหยุดจำกัดตัวเองในหลายๆด้านเลย ฉันเริ่มหัดเล่นสเก็ตบอร์ดและหาเพื่อนใหม่ เวลาผ่านไปอีกครึ่งปี และวันหนึ่งก็มีคนโทรสกายป์มา คุณย่าฉันนั่นเอง พ่อแม่ฉันกระวนกระวายกับการรอฟังข่าวร้ายจากท่าน แต่คุณนายบราวน์บอกว่าท่านใช้ชีวิตเต็มที่มาก จนเลิกคิดเรื่องตายไปแล้ว คุณย่าของฉันได้รับการรักษาและโรคร้ายของท่านก็หายขาด ฉันดีใจกับท่านมาก ตอนนี้คุณย่าได้ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงต่อไป ย่าจะไปดิ่งพระสุธาและดำน้ำ ลูซี่จะไปกับย่าไหมล่ะ ท่านถาม ฉันตกลงอยู่แล้ว เป็นเพราะว่าคุณย่าคนนี้ ชีวิตฉันถึงสนุกสุดๆ คำว่าใช้ชีวิตได้เต็มที่ พวกคุณคิดว่ายังไง คอมเมนต์ความเห็นกันมาได้เลย เราอาจจะลองไอเดียของคุณก็ได้นะคะ